ถ้าหากว่าบนโลกนี้เนี่ยเต็มไปด้วยเหล่าซอมบี้และเราจะต้องเอาชีวิตรอด และนี่คือ 10 วิธีเอาชีวิตรอดบนโลกที่เต็มไปด้วยซอมบี้ในเกม Undawn ครับ วิธีแรกเลยนะก็คือการหาทรัพยากรต่างๆครับ อย่างเช่นการค้าปืนหรือการหาเกาะอะไรต่างๆพวกนี้ครับก็เป็นส่วนสำคัญครับ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ครับจะทำให้เราสามารถเอาชีวิตรอดได้นะก็คือเราจะต้องทำการอัปเกรดปืน ซ่อมปืน ดูแลปืนให้ดีครับ และในส่วนของตัวกระสุนเองนะ เราก็ต้องจัดเตรียมให้เรียบร้อยด้วย และยังมีการ craft เกราะ craft โดรน ในส่วนอาวุธเนี่ย ถ้าเราลงลึกแล้วมันยังมีส่วนประกอบอื่นๆอีกนะ อย่างเช่นพวกอุปกรณ์เสริมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตัว magazine ตัวท้ายปืน ด้ามจับต่างๆเนี่ย ก็จะช่วยทำให้ตัวปืนของเราเนี่ยมีความแรงขึ้น ความนิ่งมากขึ้น ก็จะช่วยทำให้เราสามารถยิงซอมบี้ได้ง่ายขึ้นนั่นเอง เรามาดูในส่วนของเกราะนะ ในส่วนของเกราะเราก็สามารถ craft ได้ครับ โดยมีอุปกรณ์ที่เราสามารถทำการหาได้จากการซื้อ หรือจากการที่เราเนี่ยทำการ craft ขึ้นมาอีกทีหนึ่งก็ได้เหมือนกันครับ แล้วแต่คนนะ บางคนอาจจะแบบใจร้อนก็ไปซื้อเลยอะไรอย่างนี้นะ ในส่วนของโดรนเนี่ยอาจจะต้องหาอุปกรณ์ในการ craft เนี่ยเยอะหน่อยนะ แต่ว่าถ้า craft ออกมาได้ก็ช่วยเราได้เยอะเลย ในส่วนเสริมของปืนเนี่ยถ้าเกิดเราจะ craft แต่ว่าอุปกรณ์ที่จะใช้งานเนี่ยไม่เพียงพอ เราก็สามารถทำการกดเพื่อทำการค้นหาว่าอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยสามารถซื้อได้ในตลาดหรือว่าซื้อได้แบบทั่วไป มันก็จะมีเหมือนกับว่าทางเลือกให้เราเนี่ยสามารถเข้าไปซื้อได้เลย อันนี้ก็เป็นอะไรที่สะดวกมากเลยครับวิธีที่2เนี่ยในการเอาตัวรอดนะครับ ก็คือการที่เราเนี่ยจะต้องอัปเกรดในส่วนของบ้านของเราเห็นไหมครับ บ้านของเราเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะ มีทั้งการที่เราเนี่ยจะทำการปลูกพืชต่างๆครับ และครับของเพื่อนำไปใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะแปรรูป โต๊ะเครื่องจักร หรือโต๊ะครับของต่างๆครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถผลิตอุปกรณ์หรือว่าของต่างๆครับที่เราเนี่ยจะต้องใช้งานไม่ว่าจะเป็นเตียงนอนด้วยนะ รวมถึงห้องน้ำด้วย เพราะว่าถ้าเราปวดฉี่ขึ้นมาแล้วไม่มีห้องน้ำเนี่ยก็อาจจะแย่ได้ เพราะว่ามันมีเรื่องของสุขภาพอยู่นะ มีทั้งเครื่องออกกำลังกายอีกด้วยนะ และเรายังสามารถคราฟในส่วนของพาหนะได้อีกด้วยนะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลย วิธีที่3เนี่ยเป็นการเอาชีวิตรอดนะครับ บนสถานการณ์หรือสภาพแวดล้อมเนี่ยที่สามารถประยุกต์ใช้อย่างเช่นเราสามารถทำการโดดขึ้นไปนะ บนแท่นต่างๆ แล้วก็ทำการหลบเพื่อยิง หรือว่าเราจะประจันบานยิง แล้วก็ทำการหมุนตัวหลบนะ ไปยังสิ่งกีดขวางต่างๆ ก็ได้เหมือนกันนะครับ เราสามารถใช้หมอกเหล่านี้ครับบดบังวิสัยทัศน์ของตัวซอมบี้ได้อีกด้วยนะแล้วก็เล็งจากระยะไกลทำการยิงครับหรือเราเนี่ยจะแอบไปอยู่ข้างๆนะครับแล้วก็ปาระเบิดอย่างนี้ครับหลบไปอยู่ข้างๆซอมบี้มันก็จะไม่ได้สนใจใช้ NPC ให้เป็นประโยชน์ก็ได้นะให้มันล่อไปก่อนเราไม่ต้องวิ่งเข้าไปใกล้ๆใช่ไหมแล้วเราก็ทำการยิงให้เหล่า NPC เนี่ยเป็นตัวล่อไปนะส่วนเราก็มีหน้าที่ยิงอย่างเดียวครับหรือว่าเราจะยิงตรงๆเนี้ยให้ NPC ช่วยยิงก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วเราก็อาจจะหรือเราอาจจะขึ้นไปบนสิ่งปลูกสร้างต่างๆครับเพื่อที่เราจะได้เปรียบในการยิงระยะสูงแล้วก็มันไม่สามารถทำอะไรเราได้นะอันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่ดีมากๆเลยเราสามารถใช้สิ่งแวดล้อมเหล่านี้ครับเป็นประโยชน์แล้วก็สามารถฆ่าเพื่อทำภารกิจให้สำเร็จได้อย่างง่ายดายนั่นเองครับวิธีเอาชีวิตรอดแบบที่4ก็คือการที่เราเนี่ยจะต้องทำการเล่นกับคนอื่นด้วยนะเพราะว่าอะไรครับเราเนี่ยเล่นคนเดียวเวลาไปเจอศัตรูที่แบบเยอะมากมายหรือบอสเนี่ย เราก็อาจจะสู้ยากครับแต่ถ้าเกิดว่าเรามีเพื่อนเนี่ยเราก็สามารถฝ่าฟันอุปสรรคผ่านไปได้อย่างง่ายดายครับแต่เอาจริงๆนะเราควรจะนัดเพื่อนมาเล่นกันดีกว่าครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราจับคู่นานมากเลยแล้วอย่างครับเราก็ต้องดูกิจกรรมในแต่ละช่วงด้วยมันจะมีช่วงเวลาของมันครับซึ่งก็อาจจะใช้เวลาแล้วก็มันจะมีบอกเลเวลครับว่า10ถึง24หรือเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะครับมันก็จะมีกำหนดไว้อยู่ เราก็สามารถกดขอไปเล่นแจมกับคนอื่นได้นะแต่ว่ามันก็จะมีเวลารออยู่อย่างนี้เนี่ยต้อง2ชั่วโมงเลยที่กิจกรรมจะเริ่มนะครับโอ้โหเรียกว่ารอกันนานซะเหลือเกินนะแล้วก็ในส่วนของพื้นที่ครับเราก็สามารถดูได้ว่าในแต่ละจุดพื้นที่ที่มี NPC อยู่เนี่ยมีสมาชิกคนไหนบ้างครับซึ่งเราก็สามารถกดดูได้เลยนะอย่างบ้านเด็กกำพร้าหรือจะเป็นด่านซึ่งเราเนี่ยก็ต้องไปทำภารกิจครับและก็ยังมีเรื่องของความสัมพันธ์ที่เราสามารถเพิ่มระดับหัวใจหรือว่าระดับความสัมพันธ์ได้อีกด้วยครับอย่างส่วนตัวเนี่ยผมก็จะไปเพิ่มกับแชลีนะเธอน่ารักซะเหลือเกิน <laughs> แล้วก็ในส่วนของตัวการล่านะครับบอสเนี่ยเราสามารถเลือกเห็นไหมมันจะมีหลายโหมดนะครับเลือกได้เลยแต่ถ้าเกิดมันรอต้อง2ชั่วโมงโอ้โหนานเกินอย่างนี้ก็ไปเล่นอย่างอื่นรอดีกว่าเนาะก็ไปเล่นภารกิจอะไรรอแล้วก็ค่อยไปเล่นกันอีกทีหนึ่งวิธีที่5เนี่ยจะเป็นวิธีการ save cost ครับหรือว่าคำนวณในเรื่องของทรัพยากรต่างๆที่เราใช้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกระสุนนะหรือว่าจะเป็นเรื่องของหญ้าต่างๆครับที่เราเนี่ยจะใช้เพิ่มพลังเราก็ต้องลองดูว่ามันจะคุ้มหรือเปล่าในการที่จะเข้าไปต่อสู้ซอมบี้ในสถานการณ์นั้นว่าอาจจะเป็นตัวธรรมดาหรือปกติเนี่ยเราก็อาจจะใช้มีดแต่ว่าเราก็ควรจะอัปเกรดมีดเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการต่อสู้ระยะประชิดครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจำเป็นจะต้องใช้มีดแทนปืนเพื่อประหยัดกระสุนนั่นเองแล้วก็ในส่วนการหาไอเทมเราสามารถหาได้เลยจากใน map นะมันก็จะมีทั้งไอเทมที่เป็นกล่องต่างๆครับแล้วก็สามารถขุดหาหินต่างๆได้เพื่อที่เราเนี่ยจะเอาไว้ craft ของต่างๆได้ครับผมรวมถึงการตัดต้นไม้ด้วยนะ เราก็สามารถทำการตัดต้นไม้ได้ในละแวกนั้นมันจะขึ้นอยู่บน map เนี่ยเราก็เดินไปหาได้เลย รวมถึงการล่าสัตว์ครับเราจะใช้มีดหรือจะใช้ปืนก็ได้เหมือนกันครับหลังจากที่เราฆ่าเสร็จแล้วเราก็ต้องไปเก็บด้วยนะอย่าลืมและมันมีอีกมุมนึงครับที่เราสามารถทำได้ก็คือการขโมยแต่ว่ามันจะมีปัญหานะถ้าเราขโมยเนี่ยมันก็จะเข้ามาทำร้ายเราครับเราก็ต้องทำการยิงต่อสู้เพื่อให้มันถอยไปครับแต่ว่ามันจะไม่ตายนะมันก็จะถอยไปแล้วก็เกิดใหม่ครับเพราะว่ามันเป็น NPC ก็เลยเป็นอมตะ ตายสักทีสิเฮ้ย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 เนี่ยมันเปลืองกระสุนเพราะอย่างเงี้ยแหละคือถ้าเราเนี่ยเอาไปมีดไปฟันมันก็ไม่คุ้มอยู่ดีใช่ไหมนี่เห็นไหมตะเรียบร้อยกลับละกลับไปแล้วเราก็ต้องทำอย่างไรแฮ่เราก็ต้องเข้าไปขโมยอีกดิมันบอกว่าใช้ความพยายามอย่างมากนะกว่าจะเก็บมาได้หรองั้นขออีกลูกหนึ่งแล้วกันเขาคงไม่ว่าอะไรหรอกเนาะใช่ไหม ขอ วิธีที่6ครับเราจะต้องเรียนรู้ซอมบี้เหล่านี้ครับว่ามีความสามารถพิเศษอะไรเพื่อที่เราเนี่ยจะได้หลบหลีกได้ครับอย่างเช่นซอมบี้ตัวใหญ่เมื่อกี้ครับสามารถพ่นเป็นน้ำลายที่เป็นเมือกเขียวครับซึ่งเราก็อาจจะต้องเว้นระยะห่างแล้วก็คอยหลบหลีกเพื่อที่เราเนี่ยจะสามารถยิงมันและไม่โดน damage มากมายนั่นเองครับแต่บางครั้งถ้าเกิดว่ามาเยอะๆทำไงครับเราก็อาจจะต้องใช้ระเบิดครับหรือใช้ปืนที่เหมาะสมอย่างเช่นลูกซองเนี่ยถ้าสมมุติว่าซอมบี้เนี่ยเยอะๆใช่ไหมเราวิ่งเข้าไปแล้วยิงหัวปั้งเดียวมันก็ร่วงแล้วแบบเนี้ยเราก็จะสามารถฆ่าซอมบี้ที่เป็นฝูงได้อย่างง่ายดายวิธีที่7ครับเป็นวิธีที่เราจะต้องรักษาสุขภาพให้ดีครับวิธีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครดูแลตัวเองไม่ดีครับก็อาจจะป่วยหรือไม่สบายกันได้ใช่ไหมครับในเกมก็เช่นกันนะเราจะต้องทำการเช็คสุขภาพตรวจสอบสภาพจิตใจหรือว่าต้องออกกำลังกายต่างๆด้วยนะรวมถึงการเข้าห้องน้ำเราก็ต้องขับถ่ายและก็ซักผ้าอะไรอย่างนี้ให้เรียบร้อยรักษาความสะอาด รวมถึงอาหารเนี่ยเราก็ต้องกินกันด้วยนะก็คือเราสามารถทำอาหารโดยนำวัตถุดิบนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์หรือผักผลไม้ต่างๆเอามารวมกันก็จะได้สูตรอาหารที่น่ารับประทานวิธีที่8เป็นการเอาชีวิตรอดนะครับโดยการใช้สิ่งที่อำนวยความสะดวกอย่างเช่นรถเมล์หรือเราสามารถเรียกรถมอเตอร์ไซค์ได้ในสถานที่ที่เราไม่เคยไปครับอย่างเช่นอยู่ไกลขนาดนั้นเนี่ยถ้าเราวิ่งไปนี่ขาลากกันเลยทีเดียวนะบอกเลยครับว่าวิ่งไปทีเนี่ยโอ้โห เหนื่อยจัดๆนะในระหว่างที่เราเดินเนี่ยเราก็สามารถที่จะเก็บของหรือว่าไอเทมได้ไม่ว่าจะเป็นการตัดไม้หาแร่ทรัพยากรต่างๆได้ระหว่างทางหรือเราสามารถขับรถเล่นชมวิวอะไรต่างๆได้นะครับสามารถอัดไนตรัสเพื่อเพิ่มความแรงได้ก็จะทำให้เราเนี่ยถึงสถานที่ได้เร็วยิ่งขึ้นนะและนี่คือสถานที่ที่เราจะไปครับซึ่งมันไม่สามารถที่จะทำการกดวาร์ปไปได้นะ เนี่ยเรากดไม่ได้ครับ เราจะต้องทำการขับรถไปเพื่อเปิด map ในส่วนนั้นก่อนครับ พอเราเปิด map เสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถไปได้โดยนั่งรถเมล์ไปครับ ไม่ต้องขับรถแล้วเนาะสำหรับใครที่แบบว่าขี้เกียจนั่งขับแบบไกลๆแบบเป็นพันเมตรอะไรอย่างงี้เราก็นั่งรถเมล์ทีเดียวถึงเลย เรามาดูคลังรถกันเลยดีกว่าครับ ก็จะมีทั้งรถแบบ Bigfoot มีรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็เป็นรถสปอร์ตครับ ซึ่งรถแต่ละคันเนี่ยก็มีความแรงความเท่แตกต่างกันไปนะ และนี่แหละครับคือพาหนะที่โอ้โหเห็นแล้วแบบอยากได้จริงๆเลย มันก็มีวิธีลับนะ ก็คือเราจะต้องทำการสุ่มโดยการซื้อตัวบัตรเพชรนะ ราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ มันก็ไม่แพงนะ แต่ว่าถ้าเกิดจะสุ่มเนี่ยราคาเริ่มต้นก็อาจจะอยู่ที่ประมาณหลักร้อยนะ จนไปถึงพันเลย แต่ถ้าเกิดเราอยากจะเปิด 10 ครั้งเนี่ย เราก็ต้องซื้อประมาณ 500 บาทนะครับ เพื่อความคุ้มหรือซื้อแค่ 300 บาทเนี่ย ก็ได้แล้วนะครับ แต่ว่าได้แค่รอบเดียวนะครับ ในชุดนั้นก็คือ 10 ครั้ง มันก็นะ ถ้าใครอยากได้ของดีๆ ก็ต้องอาจจะต้องเปย์หนักนิดนึงอะสำหรับวิธีที่ 9 ครับ เป็นวิธีการอัพในส่วนของ skill ของตัวละครของเราครับ ก็จะมีทั้งอุปกรณ์ skill passive ต่างๆครับที่เสริมให้กับตัวของเรา ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับมันก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเอาชีวิตรอดได้ง่ายขึ้นครับ แต่ว่าส่วนประกอบการอัปเกรดเหล่านี้ครับมันก็อยู่ที่เราเนี่ยจะต้องอัพเลเวลของตัวละครให้สูงขึ้น โดยที่เราเนี่ยอาจจะต้องทำการฟาร์มนะครับ แล้วก็รับภารกิจหลากหลายทำให้เราเนี่ยสามารถไต่ระดับไปเร็วขึ้นนั่นเอง วิธีที่ 10 ครับก็คือ enjoy กับตัวเกมนั่นเองครับ ก็คือพอหลังจากที่เราทำภารกิจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการฟาร์มการหาอัพเลเวลหรือจะเป็นการเดินเล่นนะครับ เพื่อชมวิว หรือจะเป็นการล่าสัตว์เพื่อหาเนื้อสัตว์ต่างๆ เราสามารถใช้เวลาในการขุดแร่หาวัตถุดิบต่างๆนะครับ เพื่อมาทำการ craft ของต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปืนเป็นบ้านเป็นพาหนะ หรือว่าจะเป็นของใช้นะ เป็นพวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ โต๊ะ craft เนี่ยเราก็สามารถหาวัตถุดิบต่างๆ ได้จากการออกล่านี่แหละ แต่ว่าเราจะต้องระวังไว้ว่าช่วงเวลากลางคืนเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่ซอมบี้เนี่ยมันจะดุมากที่สุดครับ เหมือนกับว่าซอมบี้ช่วงกลางคืนเนี่ยมันจะมีพลังพิเศษนะ ก็คือเหมือนแบบมันมีความกระหายมากกว่าปกติ แล้วก็เวลาวิ่งไล่มันก็จะวิ่งไล่หาเราได้เร็วขึ้นสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยก็จบเพียงเท่านี้นะ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ